อ่าภูมิใจแล้วใช่ไหมเขาส่งมาตายเขาก็ส่งมาส่งมาเป็นล็อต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 ตายกันเยอะ เพราะว่าสุรินทร์ตายเขาไม่ได้ประกาศค่ะ เขาคิดว่าก็ส่งพวกมึงไปรบกันเอง ก็ไม่ได้ไม่ได้นับถือว่าทหารไทยตาย งั้นก็สะใจสุรินทร์ศรีสะเกษอะไรที่พูดเขมรได้ก็สะใจไปเลยลูกหลานกำลังจะตายหมดแล้ว
ไอ้อานุตินมึงเนี่ยโกหกได้แต่ประชาชนของมึงมึงตอแหลได้กับได้ประชาชนของมึงที่โง่ๆเหมือนมึงนั่นแหละ แต่จริงๆเนี่ยมึงเอาประโยชน์ส่วนตัว นะเอาประโยชน์ส่วนตัว แล้วเอาชีวิตเอาทหารเนี่ยไปตายโน่เยอะแยะโน่มึงรับผิดชอบยังไม่ได้เลยศพเอามายังไม่ได้เลยนู่นเน่าเน่าหมดแล้ว
ត្មាតច្រើនណាស់បងប្អូនអើយនេះព្រឹកនេះត្មាតចុះមកច្រើនណាស់សពពេញវាលពេញព្រៃឥឡូវត្មាតមួយហ្វូងនេះកំពុងតែព្រឹកថ្ងៃទីដប់បួនខែដប់ពីរឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំនេះឯងបងប្អូននៅទិសភ្នំខ្មោចបងប្អូនត្មាតច្រើនណាស់។
កូនញ៉ាំចែកគ្នាណាកុំកុំដដើមគ្នាណាទីទៀតតាមជើងភ្នំតាមព្រៃតាមប្រាសាទហ្នឹងគឺសបោកូនញ៉ាំបបោបដ ாய் ណាអញ្ចឹងយើងយើងកុំឈ្លោះគ្នាកូនណាយើងញ៉ាំយើងចែកគ្នាទៅយើងទ្របទ្របកាពះសិនទៅណាយើងទ្របកាពះសិនទៅណាទីទៀតគឺតាមព្រៃហ្នឹងកូនកូនញ៉ាំបបោបដ ாய் ណាសល់ទៀតកូនញ៉ាំសល់ទៀតណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងញ៉ាំប៉ុណ្ណឹងសិនទៅកូនណាហ្នឹងហើយ។
ร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับทุกคน ก็ไม่ได้บอกว่า ผมจะเอามาเย้ยหยันอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่า มีคนเขมรบอกว่า ทหารไทยนั้น สูญเสียเยอะมาก ห้าพัน คนบาดเจ็บถึง เป็นหมื่นว่าอย่างนั้นนะครับแต่ที่ผมเห็นนะก็คนเขมรถ่ายคลิปนะอีลงอีแล้งนี่อิ่มหนำสำราญเชียวนะครับ นี่ไม่รู้ใครหลอกใครนะบอกว่าคนไทยนี่หลอกกันเองอะไรนู่นนั่นนี่ ใครหลอกใครเนี่ย นะเห็นทุกวันนะการจัดงานร้องห่มร้องไห้ตามหาผัวหาสามี นะตามหาลูกหาหลานไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ เข้าใจว่าเขมรนั้นพยายามสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารใหม่ที่จะไปสู่สนามรบนะฮะให้มีขวัญกำลังใจให้รู้สึกว่าเฮ้ยทหารเขมรเก่งสู้ไทยได้ไม่ต้องมีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าไทยจะล้ำหน้าแค่ไหนเราล้ำกว่าเราเก่งนะเรามีทั้งไอ้พวกไสยศาสตร์ของขลังมนต์ดำเราสู้ไทยได้สร้างขวัญกำลังใจครับให้กับเราทหารเขมรพูดง่ายๆก็หลอกให้มารบหลอกให้มาตุยเย่แถวชายแดนนะครับทุกคนก็ภาพมันเห็นอยู่แล้วนะคนที่ถ่ายคลิปก็คนเขมรถ่าย และก็บ่งบอกถึงความเวทนาในคนในชาติที่เจอเหตุการณ์แบบนี้จาก ผู้นำที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่อำนาจ นะไม่คำนึงถึงทหารชั้นผู้น้อยและประชาชนและครอบครัวของพวกเขาจะเดือดร้อนยังไงนะครับผม ส่วนประเทศไทยนะไม่ต้องห่วงนะบอกเลยทุกคนนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเหล่าทหารกล้าวีรชนที่พลีชีพเพื่อชาตินั้นได้รับคำชื่นชมสรรเสริญอย่างแน่นอนและก็ได้รับการจัดงานให้สมเกียรติอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะและก็ครอบครัวก็ได้รับการเยียวยานะฮะการดูแลการใส่ใจการชดเชยอย่างแน่นอนฮะคนที่อยู่เบื้องหลังไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายเหมือนเขมรอย่างแน่นอนครับทุกคนไม่ว่าเขมรจะพูดอะไรก็ตามหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะสำหรับประเทศไทยแล้วมีหมดฮะและคนไทยนั้นโกหกหรือว่าซุกซ่อนอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับทุกคนถ้าความจริงคนไทยจำเป็นต้องนำเสนอความจริงอยู่แล้วนะเพราะสังคมไทยนั้นเป็นสังคมแห่งความจริงฮะปฏิเสธอะไรไม่ได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือเท็จจะมีความผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยก็ตามถ้าเป็นความจริงคุณจะบิดเบือนหรือว่าปกปิดไม่ได้แต่เขมรนั้นไม่ใช่อย่างนี้นะฮะเขมรอย่างที่ทุกคนเห็นนะเขาจะพูดจาให้ร้ายประเทศไทยแล้วก็ปกปิดว่าเขมรนี่ไม่เคยสูญเสียอะไรเลยไม่มีอะไรไม่มีใครเป็นอะไรมันเป็นไปได้เหรอครับทุกคนไม่มีใครเป็นอะไรดูสะพานอยู่ตั้งแต่นู้นไม่รู้กี่ร้อยกิโลเมตรเข้าไปทหารไทยเขายังไปบึ้มได้นะคลังอาวุธของเขมรอยู่ไกลถึงนู่นใกล้พนมเปญเขายังไปบูมได้นะแม่นยำกระจับวางขนาดนั้นเป็นไปได้หรือว่าฐานของทหารเขมรจะไม่มีใครเป็นอะไรเลยทิ้งฐานแตกฐานไปกระเจิดกระเจิงนะทิ้งอาวุธไปกระเจิดกระเจิงแล้วไม่มีคนเป็นอะไรเป็นไปได้หรอครับทหารไทยไม่สามารถที่จะดับซ่าทหารเขมรได้เหรอโอ้โหผมแล้วงงเหลือเกินฮะเอาเถอะพวกยอมรับความจริงไม่ได้ฮะจะบอกว่าถูกปิดหูปิดตาก็ไม่ทั้งหมดนะถ้าดูสื่อคนอื่นบ้างดูประเทศอื่นบ้างเขานำเสนอก็จะรู้เลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทหารเขมรจะไม่เป็นอะไรตัวเลขชัดๆเลยนะจากฝั่งไทยนะต่ำๆเลยวันนี้ก็หลักพันแล้วที่ตุยเย่อะทหารเขมรนะต่ำๆนี่เอาแบบต่ำๆนะถ้าประเมินจากสถานการณ์จริงเนี่ยทหารเขมรต่างหากที่จะหลุดไปเป็นหมื่นอะนะทหารไทยกี่คนกี่นายทุกวันจะอัปเดตและก็ยอมรับความจริงตามนั้นทุกคนก็แสดงความเห็นใจและก็เสียใจถ้ามันเกิดขึ้นกับทหารไทยนี่คือสิ่งมันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะบ่าวแจ๊บอยู่ที่นี่สัมผัสได้รับรู้ได้ทั้งหมดครับทุกคนแต่คนเขมรก็พยายามปลอบใจกันเองสิ่งที่บ่าวแจ๊บอยากพูดก็คืออยากให้คนเขมรนั่นแหละตื่นตัวได้แล้วเข้าใจความจริงได้แล้วอย่าหลับหูหลับตาจนเกินไปนะเดี๋ยววันหนึ่งเฮ้ยประชากรทำไมร่อยหรอลงเหลือเกินนะแล้วก็ที่บอกฝากถึงคนไทยว่าให้ตามหาลูกหลานนะคนสุรินทร์คนศรีสะเกษตามหาญาติตัวเองก่อนนะหรือไอ้คนเหล่านั้นไม่ไม่มีญาตินะครับ ถ้ามีตามหาก่อนเลย เห็นไหมที่พากันตามหาร้องห่มร้องไห้ไม่เจอ บางคนเพิ่งแต่งงานเสร็จ ผัวหายไป บางคนไปหาผัว เอ้ารับรู้แล้วว่า ไม่ไม่ได้ศพกลับมานะ โดนอีแร้งอีกาเนี่ย เลี้ยงเหยี่ยวเลี้ยงกาให้แบบอิ่มหนำสำราญ นะฮะ อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มา เย้ยหยัน คน ที่เสียไปแล้วนะครับ ก็แค่อยากเตือนสติคนเขมรให้มีสติได้แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาพยายามสร้างขวัญกำลังใจ หรือพูดตรงๆก็คือเขากำลังหลอกให้ คนเขมรทหารเขมรชั้นผู้น้อยนั้นมาตุยเย่ในชายแดนเพื่อรับใช้อำนาจของเขาให้จีรังยั่งยืนนะครับ ไม่ใช่เป็นการที่จะแบบว่าสร้างข่าวประโคมข่าวความจริงนะฮะ ที่เขาพูดนี่เขาให้ร้ายประเทศไทย นะ สร้างกำลังใจให้คนเขมรไม่งั้นจะไม่มีกำลังใจมาต่อสู้ทิ้งฐานกันคนที่มาเห็นไหมทิ้งฐานกันก็เลยเจิดกระเจิงไปในป่าในเขานะคลิปวิดีโอต่างๆที่เกิดขึ้นนะไม่ใช่ เอ ไอ นะฮะคนเขมรถ่ายทหารเขมรถ่ายบางคนก็ถ่ายส่งให้ญาติบางคนก็ถ่ายส่งให้แฟนบางคนก็ถ่ายตัดพ้อ เผอิญมันออกสู่โซเชียลเพราะคนเขมรก็ชอบอัปเดตด้วยนะครับแต่เหล่าเขมรอินฟูเขมรก็พากันมากบเกลื่อนกบข่าวสร้างข่าวเท็จบิดเบือนขึ้นมานะฮะ ประเทศไทยสังคมไทย สังคมแห่งความจริงต้องความจริงเท่านั้นเห็นไหมฮะกีฬาซีเกม ผมเนี่ยบอกตรงสายชื่นชมไทยนะ บอกตรงเนี้ย ผมขออนุญาตคนไทยอันนี้ผมไม่ได้เหน็บนะ สายชื่นชมนะ ผมเป็นคลิปชื่นชมผมชอบนำสิ่งดีๆนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีคนไทยจัดการอยู่แล้วเนี่ยวันเนี้ย ซีเกมผมทำไม่คลิปไม่ได้เลยเพราะคนไทยนั้นออกมาพูดแบบ อันไหนลบหน่อยไม่ได้ก็มาพูดแล้วมาต่อว่าคนไทยแล้วต่อว่ากันจนผม ก็ได้ให้มองตาไปปริบครับทุกคนเนาะบอกตรงบางอย่างก็ถูกขยายความจนแบบว่าเสียหายมากทั้งทั้งที่ก็ มันประมาณนั้นอย่างคลิปคอนเทนต์ที่คนลาวเขา อ่า นักกีฬาลาวมานำเสนอนะว่า อ่าเขาทำคอนเทนต์ขึ้นมาคลิปกิฟเซตที่เขาได้เหรียญทองแดงอ่ะ คนไทยเขาก็มาต่อว่าไม่ใช่ต่อว่าคนลาวนะต่อว่าคนไทยด้วยกันเองอ่ะทั้งที่ผมดูผมคนนอกผมมองไปมันก็ไม่มีอะไรเนาะมันก็เป็น gift set ที่เขาทำขึ้นมามันเป็นแค่รางวัลปลอบใจของนักกีฬาเหรียญทอง เหรียญเหรียญนักกีฬาที่ได้เหรียญนะนักกีฬาที่มาแข่งขัน ทุกอย่างมันมีคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับอันนี้ผมขออนุญาตผมไม่ได้ต่อว่าคนไทยนะครับทุกคนแต่ว่าผมมองว่ามันมันก็เป็นอะไรที่น่ารักอยู่นะเขาทำคอนเทนต์ก็เป็นเรื่องที่ตลกสนุกสนานนะครับผม เห็นไหมฮะสังคมไทย มีอะไรที่ ผิดแปลกบิดเบี้ยวไม่ได้ เขาตำหนิกันเองก่อนแล้วอย่าว่าแต่ไอเขาจะปกปิดเลย นะเพราะฉะนั้นผมเอาสิ่งเหล่านี้มาสะท้อนครับทุกคนฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เท่านี้นะครับทุกคนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม